ตะเลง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 
อะไรอ่ะ
กุลาดำ สวัสดีค่ะทุกคนนี่ก็คือช่องเดอะข้าว
สวัสดีครับทุกคน ข้าวเหนียว
เหนียว The Khawnieow วันนี้นะคะทุกคนเราก็มาอยู่ในรายการ
อ่า
แอลดีอี
แอลดี อีพีที่สอง
พีที่ สองคือวันนี้เรามาร้านที่ร้านอาหารทะเลแบบสดๆของลำปางเลยก็ว่าได้นั่นก็คือร้านสนองซีฟู้ด
ครับอ่า
น้องๆหลายคนถามว่าพี่แสงเวลาพี่แสงถ่ายคลิปกินอาหารทะเลอะไรเงี้ยพี่แสงซื้อจากไหนพี่ก็ซื้อจากร้านนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูอืมเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูข้างในว่ามีอะไรแบบสดๆใหม่ๆบ้างเพราะว่าของสดเขาลงทุกวันเออ
เป็นร้านเจ้าประจำของเรานั่นแหละ ของสดทุกวันนะครับ ลงทุกวัน
โอเคไปเดี๋ยวเราไป
เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลย ครับ
เยี่ยม โอเคค่ะทุกคนตรงเนี้ยจะมีพนักงานเขาขนอาหารทะเลเนี่ยมาจากอะไรนะมหาชัยเพราะว่าเขามีสาขาใหญ่อยู่ที่มหาชัยนะคะแล้วก็ตรงนี้ที่ลำปางอีกหนึ่งสาขาอาหารทะเลสดมาก
เสียงรบกวนนิดนึงนะครับ
โอ้โหทุกคน ยะ โอ้โห เฮ้ย โอ้โหอย่าบอกนะว่าอันนี้มันเป็นหอยนางรมอาจับไม่ได้
ทำไม
ถ้าผู้ชายจับเยอะก็รู้กันอยู่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะถ้าผู้ชายกินหอยนางรมเยอะๆโอ้โหตัวโคตรใหญ่อะดูดิ
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
สดมากเลยนะ
มันสดทุกคนมันดูดูพังงาบพังงาบอยู่เลย
ยังไม่มีรอยแกะเลยนะครับ
อืม
สดมากๆเลยนะฮะ
เฮ้ยนี่ทุกคนหอยเชลล์
เชล น่าจะเอาไปย่างชีสเนาะ
เฮ้ย หอยเชลล์ย่างชีสอร่อยถ้าใครอยากให้เราทำทำคลิปย่างชีสหอยเชลล์เอ้ยย่างเชลล์เอ้ยย่างหอย
ย่างหอยหอยเชล <laughs> ย่างหอยเชลล์
ย่าง เอออบชีส
ย่างชีสเออ
เนี่ยอันเนี้ยมันยังตัวเป็นๆอยู่เลยนะ
อ่า สดมากนะครับสดสดจริงๆโอ้ถุงละร้อยนะครับ
ยังไม่ได้แกะยังไม่ได้แกะอู้ ถุงละร้อย
ถูกมากนะครับหอยแมลงภู่ครับร้อยเดียวนะครับเยอะมาก
อันนี้เป็นคางหมึกนะคะ
โอ้คางหมึก
โลละแปดสิบเก้าบาทอะทุกคน
สวยมาก
คางหมึกอะสามารถเอาไปทำศัลยกรรมได้โอ้อย่างขาวอ่ะสดมากอันนี้เขาเรียกว่าปลาหมึกอะไรนะหมึกกล้วยหมึกหมึกกล้วยอย่างก็
หมึกกล้วย
กล้วยลอก กล้วยลอก จริง หมึกกล้วยลอกอันนี้เขาเรียกว่าหมึกกล้วยลอกเดี๋ยวขออนุญาตจับเราสามารถใช้มือจับจับตรงนี้ได้เลยเพราะว่าเขามีบริการล้างมือเออน้ำล้างมือด้วยน้ำมะกรูด
น้ำล้าง สำหรับใครที่มาแล้วก็อยากกินแบบสดๆตรงนี้เลยนะครับให้ พนักงานย่างให้บริการนะครับกิโลละ
สามสิบห้า
สามสิบห้าบาทนะครับ
นี่จะเป็นเป็นหมึกอาเจน โอ้ โอ้โห ตัวอย่างใหญ่อะ
เท่าแขนเลยเท่าเท่าข้อแขน
เท่าแขนอะเท่าแขนแต่เล็กกว่าของอาร์ตนะคะเล็กกว่าแขนอาร์ต
พูดอะไรอ่ะ
อะไรอะเขาแค่เล่นมุก
โอ้เป็นกุ้งโอ้ ดูครับตัวใหญ่มาก
โอ้ ตะเลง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 
อะไรอ่ะ
กุลาดำ
อะไรมีครับกุลาดำ
นั่นมันแก้วหน้าม้า
โอเค
หน้าแตกเลย
เอ้ากุลาดำมาหนังเหลืองกุลาดำไง
นี่ครับ สดมากครับกุ้ง ดูครับดูเนื้อเนื้อกุ้งมันจะแข็งมากนะครับ
อย่าบีบของเขา
สวยสวย กุ้งแม่น้ำที่นี่จะเย็นและก็แข็งมากเลยนะครับ
บ้าบออันนี้มันน้ำแข็ง นี่กุ้งแม่น้ำของเขาจริงๆอยู่ตรงนี้
โอ้ ใหญ่มากนะครับดู
กล้ามาใหญ่
กล้ามใหญ่ตัวก็ใหญ่นะครับ
อันนี้มันจะ อืมอืมอันนี้ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่เหมือนกัน
ไซส์ใหญ่
สด
นี่ครับสดมาก
สดด้วย
ดูครับ
โอ้โห
ตัวไม่ใช่เล็กๆเลยนะครับตัวใหญ่มากเทียบกับมือดูดิ
เนี่ยเนี่ยที่ที่แสงไปกินสดๆอ่ะที่ทำซาเซมิอ่ะซาเซมิซาเซมิกุ้งแม่น้ำอ่ะอันนี้โคตรหวานเลยซื้อจากที่นี่แหละ
สังเกตนะครับว่ากุ้งทุกตัวตรงเนี้ยจะเป็นตัวเมียทั้งหมดเลยนะครับ
รู้ได้ไงว่าเป็นตัวเมีย
ก็เป็นกุ้งแม่น้ำไงถ้าเป็นกุ้งตัวผู้มันก็เป็นกุ้งพ่อน้ำสิ
ไอ้ยะ
มาเรามาดูต่อไปเลย นี่คือ
โอ้อันนี้หมึกไข่หมึกไข่โลละสองร้อยหกสิบเก้าบาท โอ้ โอ้ตัวโคตุ้ยอ่ะ
นี่ไข่ทั้งนั้นเลย
ตุ้ยก็คืออ้วน
ดูครับ
โอ้
นี่
หิวแล้วเนี่ย เราจะเอ่อให้ทุกคนดูบางส่วนเดี๋ยวถ้าใครอยู่ลำปางหรือว่าอยู่ใกล้ๆหรือว่าจะผ่านทางลำปางไปทางนี้มันเป็นทางผ่านทางจังหวัดใช่ไหม
อ่าทางผ่าน
เออทางทางผ่านของจังหวัดลำปางอยู่แล้วเดี๋ยวให้ทุกคนมาดูความสดเองดีกว่าเราจะบอกแค่บางส่วนนี่คือปลาหมึกที่เราเอาไปทำกินปลาหมึกยักษ์ครั้งแรกอ่ะ คือเนื้อแน่นแล้วก็หวานมากย่างกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะอร่อยมาก
ดูครับโอ้โหเท่าหน้าจริงๆนะเนี่ยอันนี้เท่าหน้าจริงๆนะ ดูครับดูเทียบกับแสง
โอ้โห
มิดเลย
บังมิดเลยครับ
มิดเลย
มีแต่มีแต่กะ เออใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอต่อไปนะคะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นหนวดหมึก โอ้ของเขาแน่นแล้วก็ดีมาก
อันนี้เป็นหนวดของ
อันนี้เป็นหนวดของ
อ๋อ หนวดของกระดองนั่นแหละหมึกกระดอง
หนวดของปลาหมึกกระดอง
ดูครับ แหม หนวดมันดิยาวๆอยากรู้ว่าตัวเป็นๆมันจะ
โอ้
ดูดแบบไหนนะ
ดูใช่ไหม
ดูดมือ
อ๋อดูดมือฮะนึกว่าดูดอันนั้น
ดูอะไรอย่าง
ดูดแขนนี่อันนี้อะไรร้อยสี่สิบบาท
อันนี้จะเป็น
หอยเหรอ
ของดอกของดอก
อันนี้ <laughs> อันนี้อย่างก็ไส้ตัน
อันนี้จะเป็นไส้ตันอ่า ราคาก็ไม่แพงนะครับ
โลละร้อยสี่สิบ
โลละร้อยสี่สิบนะครับอ่าถูกมาก
ไส้ตันอ๋ออันนี้คือไส้หนึ่งพันโลใช่ไหม
ไส้ตันเออ
เออ พันโลแล้ว
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
โอ้
ใครที่อยากเลือกเอาเป็นตัวก็ได้นะครับอ่ามีเป็นถุงก็มีแล้วก็มีเป็นตัวก็มีครับให้เราเลือก
อันนี้เป็นเป็นตัวจะสด ปูม้าส่วนใหญ่เอาไปเอาไปทำยำหรือว่าตำกีปูม้าสดก็ได้
อ่า
จะแซ่บแล้วก็จะหวานจก
ปูม้า
โลละสองร้อยสิบเก้าบาทคือถูกมากเหมือนเราไปซื้อหน้าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเออหน้าทะเลเลยอ่ะทุกคน
ร้อย
มีอันนี้
หนึ่งร้อยสิบเก้า
สองร้อยสิบเก้าอันนี้ก็จะไซส์ไซส์กลางมาหน่อย
กลางลงมาหน่อยร้อยเก้าเก้านะครับโลละร้อยเก้าเก้าดู
อืม
โอ้ สวยมากตัวโตๆดูครับ
ไซส์กลางยังตัวใหญ่
ใหญ่มากครับใหญ่เท่ากับฝ่ามือเลยนะครับไม่ไม่เล็กนะครับใหญ่มากฝ่ามือเลย
โซนนี้ก็จะเป็นโซนล้างมือเวลาเราหยิบจับของทะเลอะไรเนี่ยเขาก็จะมีแบบที่ล้างมือให้เราทำความสะอาด
ยังเป็นหอยก็มีนะครับหอยแครงหอยคางหอยหวานหอยเชลล์มีหมดนะครับ
หอยค้างเหมือนกันเลย
ใหญ่กว่าหอยแครง
อ๋อหอยคางใหญ่กว่าหอยคางอ๋อ
หอยคาง
ว่าอันนี้เขาเหลียดมากเลยโอเคค่ะต่อไปนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะเลือกไปเลือกอาหารทะเลมาให้พี่เขาย่างเนาะตามมาเลยที่เล็งๆไว้อะกุลาดำ คือสดมาก นี่
เราจะเอาหมึกขนองไปย่างกันครับ เต็มเลยครับ
โอ้
โอเคครับตอนนี้เราก็เลือกของที่เราจะเอาไปย่างเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปให้พนักงานย่างกันนะครับแล้วเรามากินยั่วๆกันนะครับไป
นี่เดี๋ยวน้องเขาเอาของมาย่างนะคะ
ย่างก็มีนะครับดู
ไม้ละยี่สิบบาททุกอย่างเลยค่ะ น่าเชียร์หน่อยนะคะ
เราก็ให้ พี่เขาย่างนะคะ สิ่งที่เราเลือกมาเมื่อกี้ก็เอาไปย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว
โอ้เต็มโต๊ะเลยครับตอนนี้อ่า
ก็ กะปริมาณทั้งหมดนี้ก็ประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทนะคะทุกคนได้เยอะมาก
ได้เยอะมากนะครับโอ้โหถือว่าคุ้มมากครับ
เราจะเริ่มกินอันไหนก่อนดี
กินเป็นตัวนี้แล้วก่อนแล้วกัน
เป็นสิ่งที่แสงอยากกินมากที่สุดนะคะก็คือหอยนางรมยักษ์นะคะนี่
โอ้
สุดยอด
สดมากนะครับโอ้ สดและถูกมาก
ทุกคนอาจจะคิดว่าแบบตัวละร้อยร้อยกว่าอะไรเงี้ยที่จริงอ่ะตัวละแค่สี่สิบห้าบาททุกคนอ่าเดี๋ยวเราจะใส่ prop ไปนิดนึงนะคะ เพื่อความแบบจัดจ้านดูดิ เราจะเริ่มเอาเข้าปากแล้วนะคะเผ็ดนิดนึง
ให้แสงก่อนเลยให้แสงก่อนเลยให้แสงก่อนเลย
กินยังไงอ่ะ เขากินยังไงกันอ่ะครั้งแรก หอยนางรมยักษ์
เกียร์เข้าปากเลย
อืม
โอ้ย อืม
เด้งมาก ต่อไปเป็น จะเป็นหอยเชลล์
อ่าเป็นหอยเชลล์แล้วกัน
หอยเชลล์ย่าง
หน้าอ้วนๆนะครับ น่าจะมีชีสเนาะ
อืม
มีชีสนี่สุดยอด
อันนี้เราจะกับน้ำจิ้มซีฟู้ดไปก่อนนะคะอ่า เสียงดังนิดนึงอยู่ใกล้ถนน
หอยเชลล์สดๆที่เราดูต้นให้ดูตอนต้นรายการนะครับ นี่
ยอด อันนี้เขาแงะยังไงอ่ะอ๋อแงะอย่างนี้ใช่ไหม
นี่ อือหือ
ล้ำมาก อร่อย
สุดยอดมาก นี่
เยี่ยมเยี่ยมไปเลยกุ้นมาก
ดูไข่มันดิครับโอ้โหดูไข่อย่างแน่น อืม
ต่อไปเดี๋ยวเราจะกินอันไหนก่อน
กุ้งเลย อันนี้เป็นกุ้ง
กุ้งไม่หนัก
แม่น้ำนะครับปลาดำ
กุลาดำเออกุลาดำโอเค
ขออภัยเสียงรอบข้างนิดนึงนะครับ พอดีมันใกล้ถนนครับรถผ่านเยอะมากครับ อ่ะ
นี่จะเป็นกุลาดำนะคะอู้ หัวเออมันมันเต็มหัวเลยเดี๋ยวก่อน
ส่วนนี้เป็นแม่น้ำนะครับเนื้อแน่นมาก ดูครับ เด้งๆสดๆจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับยั่วๆนี่
กุ้งกุ้งสุกอาร์ตกินได้
อืม
เป็นไง
หวานมาก สุดยอด
กุลาดำไซส์ใหญ่แล้วก็ถูกมาก
บอกเลยว่าหวานมากครับเนื้ออย่างสด เนื้อกุ้งโอ้ยขอชิมหน่อยดิ
อืม อื
<laughs>
มแซ่บ
นี่เป็นมันกุ้ง
เต็มปากเต็มคำมากๆ แกได้สวย
นี่นะครับ กุลาดำชิม จิ้มจิ้มซีฟู้ดนะครับ
อร่อย
นี่
กุดากุดากุลาดำอร่อย
อืม แน่นมากแข็งเนื้อเนื้อแน่นอืม
<laughs> ไม่ใช่เนื้อแข็งค่ะก็จะเป็นยำนะคะนี่อันนี้สามสิบห้าบาท
อ่า
เฮ้ยถูกอ่ะ
เราเพิ่งเคยมาเจอยำนะครับทุกทีมาไม่เจอยำนี่เป็นของใหม่ร้าน
ของใหม่ของทางร้านเลยถ้าใครมาก็มาลองชิมกันได้โอเคอันนี้ก็ครั้งแรกเหมือนกันที่เราชิมยำร้านนี้นะคะ อืม ล้ำล้ำ
อร่อยอ่ะ
ยำอร่อย
ยำรวมทะเลนะครับ
อืมอันนี้สุดยอด
วัด
เป็นไงบ้างเนาะ รสชาติยำโอเคไหมโอเคได้นะ
ยอดเลยค่ะเจ๊
อร่อยมากครับ
เหรอ
อันนี้เป็นเปิดร้านใหม่ใช่ไหมคะยำ
ใช่วันแรกวันแรกเลยจ้ะ
อืมสุดยอด
นี่เป็นยำรวมทะเลรวม
ค่ะ
ยำรวม
ราคาก็ถูกด้วยนะคะ
เนี่ยทุกอย่างทะเลไม่มีที่ไหนลำปางเจ้าแรกทุกอย่างสามสิบเก้าบาท ยำทะเลสามสิบเก้าบาทเจ๊บอกได้เลยไม่มี
ค่ะ
สดมาก
ใครทำ แล้วดูเขาได้เยอะเต็มจานเลย
ได้เยอะมากได้เยอะกว่าตามตลาด
เราจะเน้นกุ้งเน้นหมึก
ค่ะ
เน้นพวกหอยเงี้ยจะเน้นของทะเล
อ๋อถือว่าคุ้มมากๆสำหรับคนซื้อ
เฉพาะของทะเลนะเนื้อเนื้อกุ้งหมึกหอยใช้สองขีด
ค่ะ
ไม่รวมผักไม่รวมอะไรนะสองขีดเราขายสองขีดเราขายแค่สามสิบเก้าบาท
ค่ะ ไหนๆเจ๊ก็มาแล้วเดี๋ยวหนูขอถามนิดนึง
ได้
ร้านสนองซีฟู้ดนี่เปิดนานหรือยังอะคะ
เปิดมาทั้งหมด ตรงนี้ตรงนี้สองปีแล้วก่อนหน้านี้อยู่ตรงนู้นอีกสามปีเป็นห้าปี
อ๋อ อ๋อเอ๊ะว่าแต่เจ๊สวยๆแบบนี้มีครอบครัวมีหรือว่าโสดคะ
อ๋อไม่มีไม่มีเจ๊โสดจ้ะ
โสดเหรอคะ
จ้า
ไม่น่าโสดนะคะสวยขนาดนี้เนี่ย
ไม่ไม่เอาแล้วอยู่อย่างเงี้ยดีแล้วหนู
อ๋อค่ะ
ของอร่อยมาก
เอาเวลาเราไปทำธุรกิจเราดีกว่า
อ๋อค่ะ
เคยมีแต่เลิกไปแล้ว
อืม เราอยู่แบบรวยๆสวยๆเชิดๆ
ใช่ใช่ใช่แล้วถ้าเกิดว่าอย่างตัวเนี้ย
สุดยอด
ใครไม่รู้ว่าขายสี่ห้าร้อยจะบอกเลยว่าสองร้อย
สองร้อย
ไม่ถึง
คุ้มมากครับ
ถ้า ร้อยหนึ่งอ่ะแค่ประมาณไม่กี่ตัวเองอะ
สมมติว่าหนึ่งร้อย เนาะเยอะมาก เป็นกู้ไข่หัวแก้วเนาะ เพราะว่าเราเราเราทำอะไรไม่มากแต่ว่าไอ้
ค่ะ
เพิ่งเปิดยำวันแรกกันเนี่ย
ครับ
ค่ะสุดยอดมากเลยเจ๊
อร่อยมากครับยำ
แล้วน้ำจิ้มเป็นไงแซ่บไหม
แซ่บแซ่บมากครับ
แซ่บอีหลี ยังไงหนูขอกินต่อนะคะเจ๊โอเคขอบคุณ
อ่าตามสบายเลย
ครับ
โอเคค่ะต่อไปเป็นอะไรนะที่เรายังไม่ได้กินอ่ะ
เป็นกุ้งแช่น้ำปลา
โห เจ๊แกน่ารักมากนะคะเจ้าของร้านเป็นกุ้งแช่น้ำปลา
แต่ให้แสงกินไปนะ
ทำไมหรออ๋ออากินกุ้งดิบไม่ได้
มันเป็นกุ้งสด
โอเคมาดูมาดู
อุ้ย ยั่วมาก โอ้ย
อืมหวานมาก
อุ้ย
ไข่ราคาโลละหกร้อยกว่าบาทนี่ไม่ทำตกปะ
อ่ะขออนุญาตใช้มือนะครับ ดูครับ
ใช้มือตั้งแต่ต้นคลิปแล้วอะ
ชิ้นใหญ่ๆ อืม อืมกรอบมากครับ
ปลาหมึกอะแสงเคยกินแล้วแต่ขอชิมไข่ปลาหมึกยักษ์ดีกว่าค่ะ ดีดุย
อืมเหมือนเนื้อมะพร้าวอ่ะเหมือนกินเนื้อมะพร้าวอ่ะ
นะ
กรอบมาก
เฮ้ยกูด
เอาหน่อย นะครับไข่ปลาหมึก ไข่หมึกกระดองนะครับเนี่ย กิโลละหกร้อยกว่าบาทนะครับ
อืม ละมุนมาก ใครที่อยากจะมาซื้ออาหารทะเลสดๆ อย่างที่เราให้ทุกคนดูตั้งแต่ต้นคลิปเลย ใครที่อยากมาซื้อก็สามารถ search ที่ จี พี เอส ได้เลย เพราะว่ามันเป็นทางผ่านระหว่างลำปางลำพูนเชียงใหม่พะเยาอะไรอย่างเงี้ย เออ มาซื้อกันได้แวะมาซื้อกันได้นะคะ
พิกัดจะอยู่ใกล้ๆกับหลักกิโลครับสี่แยกหลักกิโลยักษ์ครับ
ก็เดี๋ยวเราขอตัวกินกันก่อนนะคะ โอเค ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
ไลค์กดแชร์
กดแชร์ กด subscribe
กด subscribe นะครับ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ ไปละ
เราขอตัวกินกันก่อนนะครับ บ๊ายบาย